แอนเป็นผู้หญิงสวยๆจนใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง แต่ความสวยของเธอไม่ได้มีไว้ให้ใครเชยชมฟรีๆ เธอฉลาดหลักแหลมและรู้จักใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ รวมถึงผู้ชายที่หลงไหลเธอเหมือนผีเสื้อบินเข้ากองไฟ แอนทำงานเป็นเลขาในบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง เธอเป็นมือขวาของคุณเจริญเจ้าของบริษัทที่แก่กว่าพ่อเธอ ภายนอกเธอดูอ่อนหวานซื่อใสแต่แท้จริงแล้วเธอไม่ใช่คนธรรมดา ทุกย่างก้าวของเธอมีเป้าหมายและเธอจะไม่ปล่อยให้ตัวเองล้มเหลว เธอเริ่มต้นจากเลขาแต่เธอไม่ได้คิดจะเป็นแค่นั้น คุณเจริญมีเมียแก่ๆอยู่บ้านเมียที่ไม่มีเสน่ห์หลงเหลืออีกแล้ว แอนรู้ดีว่าผู้ชายวัยนี้ต้องการอะไร และเธอก็ให้มันได้ทุกอย่าง เธอทำให้เขาหลงทำให้เขาเชื่อว่าขาดเธอไม่ได้ จากของขวัญชิ้นเล็กๆกลายเป็นรถกลายเป็นคอนโด จากเงินเดือนหลักหมื่นเธอมีเงินใช้เป็นแสนแบบไม่ต้องทำอะไร แต่แอนรู้ดีว่าเมียของคุณเจริญไม่ใช่ผู้หญิงโง่ ป้ารัตนาหญิงวัยห้าสิบที่ดูภายนอกเหมือนไม่มีพิษสง แต่เธอไม่ปล่อยให้เมียน้อยกินเงินสามีเธอไปง่ายๆ ป้ารัตนาเริ่มสืบเริ่มจับตาดูทุกความเคลื่อนไหวของแอน แอนเองก็รู้และเธอก็ไม่ได้กลัว เพราะเธอไม่ได้มีแค่คุณเจริญเป็นตัวเลือกเดียว เธอมีเอกวิศวกรหนุ่มรุ่นพี่ ที่กำลังหลงรักเธอหัวปักหัวปั๊ม เอกเป็นผู้ชายซื่อๆเชื่อมั่นในความรักและพร้อมจะดูแลเธอ แอนทำให้เขาเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ต้องการความมั่นคง เธอร้องไห้เมื่อพูดถึงชีวิตลำบากของตัวเอง เธอทำให้เขาสงสารทำให้เขาอยากเป็นคนดูแลเธอ ในขณะที่ป้ารัตนากำลังจับผิดแอนก็เตรียมทางหนีทีไล่เอาไว้แล้ว เธอรู้ว่าถ้าเกมนี้เธอพลาดเธอต้องมีแผนสำรอง และเกมนี้ เธอจะไม่มีวันแพ้ง่ายๆ ป้ารัตนาเริ่มลงมือจัดการเมียน้อยอย่างเงียบเชียบ เธอจ้างนักสืบตามประกบทุกฝีก้าวของแอน แต่แอนก็ไม่ใช่ผู้หญิงโง่ที่จะให้ใครจับได้ง่ายๆ เธอรู้ตัวมาตลอดว่ากำลังถูกจับตามอง แอนจึงทำตัวเป็นเลขาที่ดีซื่อสัตย์และตั้งใจทำงาน ในที่ทำงานเธอเป็นเลขาที่ขยันขันแข็งไม่มีพิรุธให้ใครจับได้ แต่เมื่อเลิกงานเธอกลับเป็นนางพญาที่เลือกเหยื่อได้ดังใจ คืนนี้เธอนัดเอกออกมาทานข้าว เอกมองเธอด้วยสายตาหลงไหล แอนถ้าพี่ขอแต่งงานแอนจะว่าไงเอกถามเสียงจริงจัง แอนทำตาโตเหมือนตกใจ และซึ้งใจไปพร้อมกัน พี่เอก แอนยังไม่พร้อมหรอกค่ะเธอพูดเสียงสั่นๆ แต่ยิ่งเธอปฏิเสธยิ่งทำให้เอกอยากครอบครองเธอ เอกจับมือเธอแน่น พี่รักแอนนะพี่อยากดูแลแอนจริงๆ แอนยิ้มบางๆในใจรู้ดีว่าเอกกำลังติดกับ เธอไม่ได้รักเขาเลยสักนิดแต่เขาจะเป็นแผนสำรองที่ดี ขณะเดียวกันป้ารัตนาเริ่มออกโรงอย่างจริงจัง เธอแอบโอนเงินจากบัญชีของสามีมาซ่อนไว้ที่บัญชีตัวเอง เอกสารที่ดินรถและทรัพย์สินทุกอย่างถูกโอนไปเป็นชื่อเธอ เธอรู้ดีว่าสามีของเธอไม่ได้ฉลาดเรื่องพวกนี้ และที่สำคัญ เขากำลังหลงเมียน้อยจนหัวปักหัวปั๊ม แต่เธอไม่ใช่เมียที่ยอมถูกสวมเขาแล้วนั่งร้องไห้เฉยๆ รัตนาเธอใจเย็นใจเย็นหน่อยไหม เพื่อนสนิทเตือนเธอ แต่ป้ารัตนายิ้มเย็นเย็นสิ ฉันเย็นมาก และความเย็นนี้กำลังจะทำให้แอนเจอศึกหนัก แอนเริ่มรู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล ช่วงนี้คุณเจริญเริ่มไม่ค่อยมีเงินสดให้เธอเหมือนก่อน เขาพูดอ้อมแอมว่าธุรกิจมีปัญหา แต่แอนไม่เชื่อเธอรู้ว่าป้ารัตนาเป็นคนลงมือ เธอแซงทำเป็นโง่ทำเป็นไม่รู้เรื่อง และในขณะเดียวกันเธอก็เตรียมหาทางออกให้ตัวเอง ถ้าครอบครัวนี้ไม่สามารถให้ในสิ่งที่เธอต้องการได้ เธอก็พร้อมจะหาคนอื่นที่ให้ได้มากกว่า แต่เธอคิดผิดไปนิดเดียว เพราะป้ารัตนาไม่ใช่แค่จะเล่นงานเธอเรื่องเงิน ป้ารัตนา คิดจะเล่นงานเธอถึงขั้นถอนรากถอนโคน แอนยังคงเล่นบทเลขาแสนดีต่อไป เธอรู้ว่าเงินจากคุณเจริญเริ่มลดลงแต่เธอไม่ตื่นตระหนก เธอยังมีเอกวิศวกรหนุ่มที่รักเธอสุดหัวใจ แต่เธอไม่รู้เลยว่าศัตรูของเธอกำลังวางกับดักอยู่เงียบๆ ป้ารัตนาไม่ใช่เมียหลวงที่แค่ร้องไห้แล้วปล่อยไป เธอเป็นผู้หญิงที่เคยผ่านโลกมาเยอะ และเธอรู้ว่าถ้าจะแก้ปัญหาต้องตัดต้นเหตุให้ขาด เธอจ้างนักสืบรวบรวมหลักฐานทุกอย่างของแอน ภาพถ่ายแชทข้อมูลการเงินทุกอย่างถูกรวบรวมไว้หมด จากนั้นเธอเดินเข้าไปหาคุณเจริญพร้อมแฟ้มหลักฐานในมือ นี่อะไร คุณเจริญถามขณะที่เธอโยนเอกสารใส่หน้าเขา เปิดดูสิว่าเด็กที่คุณหลงนักหนามันทำอะไรไว้บ้าง คุณเจริญเปิดดูแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ภาพแอนกับผู้ชายอีกคน ข้อความที่เธอแอบส่งไปหาเอกว่าเธอรอให้เขามีเงินมากกว่านี้ คุณเจริญเริ่มหน้าซีดรัตนา นี่มัน ป้ารัตนายิ้มเย็น ฉันให้โอกาสคุณตัดสินใจว่าจะเลือกอะไร คุณเจริญรู้แล้วว่าเขาถูกใช้ถูกหลอก และมันเจ็บเสียยิ่งกว่าอะไร แต่แอนยังไม่รู้ว่ากับดักกำลังจะปิดลง วันต่อมาคุณเจริญโทรหาแอน ที่รักวันนี้ไปทานข้าวกันหน่อยสิ แอนยิ้มพอใจนึกว่าเขายังอยู่ในกำมือ เธอแต่งตัวสวยและไปพบเขาที่ร้านอาหารหรู แต่ทันทีที่เธอนั่งลงเธอก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศไม่ปกติ ป้ารัตนา นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะ และข้างๆมีเอกนั่งหน้าซีดเผือดอยู่ด้วย เชิญนั่งสิแอนป้ารัตนาเอ่ยเสียงเรียบ แอนเริ่มรู้แล้วว่าเธอกำลังตกหลุมพราง แต่เธอยังมีไพ่ใบสุดท้าย เธอต้องไม่ยอมแพ้ ต้องไม่ให้ตัวเองเป็นฝ่ายพ่ายก่อน นี่มันอะไรคะแอนแซงทำเป็นไม่รู้เรื่อง ป้ารัตนายิ้มแล้วเลื่อนแฟ้มเอกสารไปตรงหน้าเธอ เปิดดูสิแล้วจะรู้ว่าฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ แอนกลืนน้ำลายความเย็นวาบวิ่งผ่านไขสันหลัง เธอเปิดแฟ้มแล้วดวงตาก็เบิกกว้าง ภาพของเธอที่อยู่กับเอกข้อความสนทนาเรื่องเงินทอง เธอรู้แล้วว่าเกมนี้เธออาจไม่ใช่ฝ่ายเหนืออีกต่อไป เธอต้องหาทางออก และต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ แต่เธอคิดผิดอีกครั้ง เพราะป้ารัตนา ยังมีหมัดเด็ดที่แอนคาดไม่ถึง แอนนั่งนิ่งตัวเย็นเฉียบเหมือนถูกตอกตรึงอยู่กับเก้าอี้ ป้ารัตนายิ้มบางๆแต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น เธอคิดว่าฉันจะปล่อยให้เธอหลอกสามีฉันไปตลอดหรือไง แอนสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมสติ เธอแกล้งหัวเราะเบาๆดิฉันไม่เข้าใจค่ะนี่มันเรื่องอะไรกัน ป้ารัตนายกมือขึ้นแล้วนักสืบที่ยืนอยู่ด้านหลังเธอก็เดินมาข้างโต๊ะ เขาวางเอกสารอีกชุดลงตรงหน้าแอน เอกสารโอนเงินจากบัญชีของคุณเจริญเข้าสู่บัญชีของแอน เงินนี่เธอจะอธิบายว่ายังไงป้ารัตนาถามเสียงเรียบ แอนเริ่มหน้าซีดเธอคิดว่าเธอทำทุกอย่างแนบเนียนแล้ว เธอทำเป็นคำคุณเจริญให้ดิฉันเองค่ะไม่ได้บังคับสักหน่อย ป้ารัตนาพยักหน้าจริง ฉันรู้ว่าเธอใช้ความสวยหลอกผู้ชายได้ดี เธอหันไปหาเอก รวมถึงผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างๆเธอด้วย เอกสะดุ้งเฮือกเขาไม่เคยคิดว่าเรื่องมันจะมาถึงขั้นนี้ แอนกัดฟันแน่นก่อนหันไปมองเอก พี่เอก แอนขอโทษนะ เธอจับมือเขาแน่นแซงทำเป็นสาวน้อยที่กำลังลำบาก พี่เอกแอนไม่รู้เรื่องจริงๆแอนแค่รับความช่วยเหลือจากคุณเจริญ เอกมองเธอด้วยสายตาลังเล เขารักเธอแต่ตอนนี้เขากำลังสับสน ป้ารัตนามองภาพตรงหน้าแล้วส่ายหน้าเบาๆ เธอเก่งนะใช้ผู้ชายได้ดีจริงๆ แล้วเธอก็วางเอกสารอีกชุดหนึ่งลง แอนก้มลงมองแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้น มันคือเอกสารการโอนทรัพย์สินทั้งหมดของคุณเจริญ ไปเป็นชื่อป้ารัตนา ฉันโอนทุกอย่างมาเป็นของฉันหมดแล้วป้ารัตนาเอ่ยเสียงเรียบ ตอนนี้ สามีฉันไม่มีอะไรให้เธอสูบอีกแล้ว แอนกำมือแน่นหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก เธอพลาด พลาดครั้งใหญ่ เธอประมาทป้ารัตนาเกินไป เธอคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแค่เมียแก่ๆที่ทำอะไรไม่เป็น แต่ที่จริง ป้ารัตนาเป็นงูพิษที่ร้ายยิ่งกว่าที่เธอคาดคิด เธอจะเลือกอะไรดีละป้ารัตนามองเธอด้วยสายตาเยือกเย็น ออกไปจากชีวิตของพวกเราเงียบๆ หรืออยากให้ฉันแจ้งตำรวจข้อหาฉ้อโกง แอนกลืนน้ำลายเหนียวหนืด เธอรู้ว่าเธอต้องตัดสินใจ และต้องทำมันให้ถูกต้อง แต่เธอจะยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ ไม่ เธอไม่มีทางยอมง่ายๆแน่ แอนนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนโดนบีบให้จนมุม เธอเหลือบตามองป้ารัตนาเห็นสายตาเย็นชาแล้วก็ยิ่งโมโห เธอไม่เคยโดนกดดันขนาดนี้มาก่อน เธอไม่เคยเป็นฝ่ายเสียเปรียบให้ใคร แต่ครั้งนี้เธอพลาดเอง เธอหลงคิดว่าคุณเจริญจะเป็นกระเป๋าเงินของเธอไปตลอด เธอหลงคิดว่าป้ารัตนาเป็นแค่เมียแก่ๆที่ไม่มีพิษสง แต่ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอคิดผิด ป้ารัตนาไม่ใช่แค่เมียแก่ แต่เป็นงูเห่าที่รอฉกเธอให้ตาย แอนสูดหายใจลึกแล้วทำทีเป็นยิ้มบางๆ คุณรัตนาใจเย็นๆนะคะเรื่องนี้เราคุยกันได้ ป้ารัตนาหัวเราะเบาๆ ฉันไม่ใช่คนใจร้อน แต่ฉันไม่ใช่คนโง่ที่จะปล่อยให้เมียน้อยมาควักเงินสามีฉันไปกิน แอนกำมือแน่นแต่เธอยังมีไพ่ใบสุดท้าย เธอหันไปหาเอกน้ำตาเริ่มคลอ พี่เอก แอนไม่มีใครแล้วนะพี่ช่วยแอนได้ไหม เอกลังเลเขายังรักเธอแต่หลักฐานที่อยู่ตรงหน้าก็ชัดเจน พี่ พี่ไม่รู้ว่าแอนทำอะไรไว้เอกเสียงสั่น แต่พี่รับเรื่องพวกนี้ไม่ได้ แอนสะอึกใจเริ่มเต้นแรง เธอพลาดอีกแล้ว เธอคิดว่าเอกจะเลือกเธอแต่ตอนนี้เขากำลังถอยห่าง ป้ารัตนายิ้มมุมปากหมดที่พึ่งแล้วสินะ แอนเม้มปากแน่นก่อนจะตัดสินใจครั้งสุดท้าย เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้จ้องป้ารัตนาด้วยสายตาแข็งกร้าว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะเอาชนะฉันได้แค่ไหน แต่ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่จะถูกเขี่ยทิ้งง่ายๆ ป้ารัตนาเลิกคิ้วออเรอแอนยิ้มมุมปากดวงตาเป็นประกาย คุณอาจจะเอาเงินคืนไปได้แต่คุณคิดหรือว่าฉันจะไม่มีอะไรไว้ต่อรอง ป้ารัตนารีตามือที่กำแก้วน้ำแน่นขึ้น ฉันรู้ว่าคุณเจริญทำอะไรไว้บ้างแอนพูดต่อ ไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่ยังมีเรื่องที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ป้ารัตนาเริ่มหายใจแรงขึ้นเธอไม่ชอบความรู้สึกที่ตัวเองเสียเปรียบ แอนโน้มตัวไปข้างหน้ากระซิบเบาๆ คุณเจริญไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวนะคะ สีหน้าของป้ารัตนาเปลี่ยนไปทันที แอนยิ้มเย็นและถ้าฉันจะตกฉันก็จะลากคุณตกไปด้วยกัน ป้ารัตนากำมือแน่นดวงตาลุกวาวด้วยความโกรธ เธอรู้ดีว่าแอนไม่ใช่ผู้หญิงที่พูดไปเรื่อย แต่เธอเองก็ไม่ใช่คนที่จะปล่อยให้ใครข่มขู่ได้ง่ายๆ ศึกครั้งนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่ ป้ารัตนาเม้มปากแน่นในตาลุกวาวด้วยความโกรธ แอนยืนเชิดหน้ายิ้มอย่างผู้ชนะ เธอรู้ว่าป้ารัตนาไม่มีทางปล่อยเธอไปง่ายๆ แต่เธอเองก็ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ใครง่ายๆเหมือนกัน ป้ารัตนากำแก้วน้ำในมือแน่นจนสั่นน้อยๆ เธอหันไปมองคุณเจริญสีหน้าเต็มไปด้วยความไม่ไว้ใจ มันหมายความว่ายังไงป้ารัตนาเอ่ยเสียงเย็น คุณเจริญขยับตัวอึดอัดสีหน้ากระอักกระอ่วน แอนยิ้มบางๆก่อนจะเท้าคางมองป้ารัตนา ก็หมายความว่าสามีคุณน่ะไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวหรอกค่ะ ป้ารัตนาชะงักดวงตาวาวโรด เธอหันไปจ้องหน้าคุณเจริญนี่มันเรื่องจริงเหรอ คุณเจริญกลืนน้ำลายรีบส่ายหน้ารัตนาอย่าไปฟังมัน แอนหัวเราะเบาๆก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอเลื่อนปลายนิ้วไปที่อัลบั้มรูปเปิดภาพบางอย่างให้ป้ารัตนาดู ภาพของคุณเจริญกับสาววัยรุ่นหน้าตาสดใสในโรงแรมหรู ป้ารัตนาเบิกตากว้างมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เจริญ เธอตะคอกเสียงดังลืมไปเลยว่ามีคนอื่นอยู่ในห้อง คุณเจริญหน้าเสียรัตนามันไม่ใช่อย่างที่คิด แอนยิ้มเย็นไม่ใช่อย่างที่คิด งั้นฉันต้องส่งคลิปให้คุณดูด้วยไหมคะ คุณเจริญหน้าซีดเผือดเหงื่อแตกพลั่ก ป้ารัตนาแทบอยากจะปาของในมือใส่หน้าสามี เธอรู้ว่าสามีเธอเคยเจ้าชู้แต่เธอไม่คิดว่ามันจะเลวร้ายขนาดนี้ แอนพอใจกับสถานการณ์ตอนนี้มาก เธออาจเสียเงินจากคุณเจริญไป แต่ถ้าเธอลากป้ารัตนาลงนรกไปด้วยกันได้ก็คุ้ม เอกที่นั่งฟังอยู่ตลอดเริ่มรู้สึกตัวว่าเขาไม่ควรอยู่ตรงนี้ เขาเผลอเข้าไปพัวพันกับสงครามที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขามองแอนอย่างผิดหวัง แอน เธอทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร แอนหันไปมองเอกแล้วหัวเราะเบาๆ พี่เอกโลกมันไม่ได้สวยหรอกนะ ถ้าฉันไม่ฉลาดฉันก็ถูกเหยียบย่ำ ป้ารัตนาหัวเราะในลำคอก่อนจะปรบมือช้าๆ เก่งมาก แต่เธอคิดหรือว่าฉันจะกลัวแค่เรื่องแค่นี้ แอนเลิกคิ้วอ้าวหรือจะลองดู ป้ารัตนายกโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรออกหาคนบางคน คุณตำรวจค่ะ ฉันมีคดีฉ้อโกงจะให้ช่วยสืบหน่อยค่ะ แอนเบิกตากว้างใจเริ่มเต้นแรง เธอพลาดอีกแล้ว เธอคิดว่าเธอจะขู่ป้ารัตนาได้ แต่เธอลืมไปว่าป้ารัตนาเอง ก็เป็นงูพิษเหมือนกัน แอนรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อป้ารัตนาโทรหาตำรวจ เธอคิดว่าการเปิดโปงคุณเจริญจะทำให้ป้ารัตนาเสียหลัก แต่เธอกลับประเมินศัตรูต่ำเกินไป ป้ารัตนาไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมให้ใครมาแบล็กเมย์ได้ง่ายๆ เธอเป็นคนที่คุมเกมนี้มาโดยตลอด แอนกัดฟันแน่นพยายามคิดหาทางเอาตัวรอด เธอสูดลมหายใจลึกๆก่อนจะยิ้มบางๆ คุณรัตนาจะให้ตำรวจจับฉันเหรอคะ ป้ารัตนายังคงถือโทรศัพท์แนบหูสีหน้าไม่เปลี่ยน ใช่ ฉันแจ้งความไปแล้ว แอนเลิกคิ้วก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาบ้าง เธอกดโทรออกแล้ววางสายที่กำลังรอสัญญาณเรียกเข้าลงตรงหน้า ป้ารัตนาขมวดคิ้วเธอทำอะไร แอนยิ้มเย็น ฉันก็แค่โทรหานักข่าวนะคะ สีหน้าของป้ารัตนาเปลี่ยนไปทันที คุณเจริญที่นั่งหน้าซีดอยู่ข้างๆเริ่มกระสับกระส่าย นักข่าว ป้ารัตนาเอ่ยเสียงแข็ง แอนพยักหน้า ใช่ค่ะฉันรู้จักพวกเขาหลายคน เธอไถหน้าจอโทรศัพท์อย่างใจเย็น คุณคิดว่าถ้าพวกเขารู้ว่าสามีคุณใช้เงินบริษัทเปย์ผู้หญิงลับหลังคุณมันจะเป็นข่าวใหญ่แค่ไหน ป้ารัตนากำโทรศัพท์แน่นแต่เธอไม่ยอมเสียอาการง่ายๆ แล้วเธอคิดว่าตำรวจจะสนใจเรื่องอะไรล่ะ เธอเอียงคอนิดๆก่อนจะพูดต่อ ตำรวจสนใจหลักฐานทางการเงิน ที่มีชื่อเธอรับเงินจากสามีฉันไปเป็นล้าน แต่นักข่าว สนใจเรื่องดราม่าเสียชื่อเสียงมากกว่า เธอมั่นใจเหรือว่าเธออยากให้มันไปถึงขนาดนั้น แอนรู้แล้วว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่ธรรมดา เธอคิดว่าจะเป็นคนข่มขู่ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเธอเองก็ถูกขู่กลับ เธอพยายามไม่ให้มือสั่นขณะที่มองป้ารัตนาด้วยสายตาแน่วแน่ เกมนี้ใครใจแข็งกว่าคนนั้นชนะ เงียบกันไปหลายวินาที แล้วป้ารัตนาก็ลดโทรศัพท์ลงช้าๆ เธอถอนหายใจก่อนจะยิ้มบางๆ เธอนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ แอนคลี่ยิ้มบ้าง ฉันไม่เคยเป็นคนธรรมดาอยู่แล้ว คุณเจริญมองทั้งสองคนอย่างอึดอัด เขารู้แล้วว่าผู้หญิงสองคนนี้ ไม่มีใครยอมใครง่ายๆ ป้ารัตนาอดอกมองแอนนิ่งๆ แล้วเธออยากได้อะไร แอนยิ้มกว้างขึ้น เกมนี้ยังไม่จบ แต่เธอรู้ว่าเธอได้เปรียบมากขึ้นแล้ว และเธอจะไม่มีวันออกจากเกมนี้มือเปล่าแน่นอน แอนนั่งไขว่ห้างยิ้มเย็นมองป้ารัตนาอย่างเหนือกว่า เธอรู้ว่าเธอยังมีไพ่ในมือ และเธอจะไม่ยอมเสียเปรียบเด็ดขาด ป้ารัตนาอดอกมองเธอด้วยสายตาเรียบเฉย ว่ามา เธออยากได้อะไร แอนเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ยิ้มบางๆ ฉันไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกค่ะ เธอเว้นจังหวะนิดหนึ่งก่อนจะพูดต่อ แค่เงินก้อนหนึ่ง แล้วฉันจะหายไปจากชีวิตพวกคุณ ป้ารัตนาเลิกคิ้ว เธอกำลังขู่ฉันอยู่เหรอ แอนหัวเราะเบาๆ ไม่ใช่ขู่หรอกค่ะเรียกว่าข้อเสนอจะดีกว่า ฉันมีหลักฐานทุกอย่างทั้งเรื่องคุณเจริญทั้งเงินที่เขาให้ฉัน ถ้าฉันส่งให้ตำรวจคุณอาจจะไม่เดือดร้อนก็จริง แต่คุณเจริญล่ะ คุณแน่ใจเหรือว่าเขาจะรอดจากเรื่องนี้ง่ายๆ คุณเจริญสะดุ้งทันทีรัตนา อย่าให้มันทำแบบนั้น ป้ารัตนาหันไปมองสามีของตัวเองสีหน้าเต็มไปด้วยความหงุดหงิด เธอรู้ว่าแอนฉลาด แต่เธอไม่คิดว่าเด็กคนนี้จะกล้าเดินเกมถึงขั้นนี้ แอนยังคงยิ้มฉันไม่ใช่คนโลภ ขอแค่เงินก้อนเดียวฉันก็จะไป ป้ารัตนาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเสียงเรียบ เท่าไหร่ แอนยิ้มกว้างห้าล้าน คุณเจริญตาโตเธอจะบ้าเหรอ จะเอาตั้งห้าล้าน แอนหัวเราะสำหรับคนอย่างคุณเจริญห้าล้านไม่เยอะหรอกค่ะ เธอเอนตัวไปข้างหน้ามองป้ารัตนาด้วยแววตาท้าทาย ถ้าคุณให้เงินฉันฉันจะลบทุกอย่างทิ้งและจะไม่โผล่กลับมายุ่งอีก ป้ารัตนากัดฟันแน่นสีหน้าเย็นชา เธอรู้ว่าแอนเป็นผู้หญิงที่อันตราย ถ้าเธอให้เงินไปก็เท่ากับปล่อยให้นางงูพิษตัวนี้รอดไปง่ายๆ แต่ถ้าเธอไม่ให้ เธอเสี่ยงที่เรื่องทุกอย่างจะถูกแชร์ออกไป เธอไม่กลัวเสียหน้าแต่เธอไม่ต้องการให้คุณเจริญถูกลากลงไปด้วย เธอจ้องหน้าแอนนิ่งๆดวงตาครุ่นคิด แล้วเธอก็คลี่ยิ้มบางๆ ได้ ฉันให้ แอนกระตุกยิ้มดีค่ะฉลาดมาก แต่ป้ารัตนาโน้มตัวไปข้างหน้าจ้องหน้าแอนด้วยสายตาเย็นเยือก แต่เธอต้องรู้ไว้นะ ถ้าเธอรับเงินฉันไปแล้วแต่ยังกล้าโผล่กลับมายุ่งอีก ฉันจะทำให้ชีวิตเธอพังจนไม่มีที่ยืน แอนสบตาป้ารัตนาหัวใจเต้นแรง เธอรู้ว่าผู้หญิงตรงหน้านี้ ไม่ได้ขู่เล่นๆ แต่เธอก็ไม่ได้กลัวเพราะเธอรู้ว่าเธอฉลาดพอที่จะเอาตัวรอด เธอยิ้มรับไม่ต้องห่วงค่ะ ฉันไม่โง่ขนาดนั้น ป้ารัตนาพยักหน้าก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอส่งข้อความหาคนบางคน แอนยิ้มพอใจคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายชนะ แต่เธอไม่รู้เลยว่าป้ารัตนาเอง ก็มีแผนของเธอเหมือนกัน เกมนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่ แอนนั่งไขว่ห้างมองป้ารัตนาอย่างผู้ชนะ เธอคิดว่าตัวเองเดินเกมมาถึงจุดที่ได้ทุกอย่างที่ต้องการ เงินห้าล้านอยู่แค่เอื้อมเธอแค่ต้องรับมันแล้วเดินจากไป เธอคิดว่าเธอเป็นฝ่ายคุมเกม แต่เธอคิดผิด ป้ารัตนาพิมพ์ข้อความในโทรศัพท์แล้วเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ ฉันโอนเงินให้เธอแล้ว เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นในโทรศัพท์ของแอน เธอรีบหยิบขึ้นมาดูและยิ้มกว้าง ยอดเงินห้าล้านถูกโอนเข้ามาเรียบร้อย คุณตัดสินใจถูกแล้วค่ะแอนยิ้มเราจบกันด้วยดี เธอลุกขึ้นหยิบกระเป๋าพร้อมจะเดินจากไป แต่ยังไม่ทันที่เธอจะก้าวพ้นโต๊ะเสียงป้ารัตนาก็ดังขึ้น เธอคิดว่าเธอหนีได้ง่ายๆเหรอ แอนชะงักหันกลับไปเลิกคิ้วหมายความว่ายังไงคะ ป้ารัตนายิ้มเย็น เธอคิดว่าเงินห้าล้านนี่เป็นของฟรีเหรอ แอนเริ่มรู้สึกแปลกๆ นี่คุณกำลังจะบอกอะไร ป้ารัตนาพิงพนักเก้าอี้สบายๆ เธอรับเงินฉันไปแล้วเท่ากับว่าเธอรับของผิดกฎหมาย แอนขมวดคิ้วของผิดกฎหมาย นี่มันเรื่องอะไร ป้ารัตนายักไหล่เงินที่ฉันโอนให้เธอ มันมาจากบัญชีที่ฉันจัดการไว้แล้ว บัญชีนี้กำลังถูกตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน แอนเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัว คุณ คุณทำอะไร ป้ารัตนายิ้มบางๆ ฉันไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าตำรวจตรวจสอบไปถึงบัญชีเธอ เธอจะเป็นคนแรกที่ถูกเรียกสอบสวน แอนกำโทรศัพท์แน่นสมองหมุนเร็วจี เธอไม่รู้ว่าป้ารัตนาเตรียมแผนนี้ไว้นานแค่ไหน แต่ที่แน่ๆเธอพลาดแล้ว พลาดครั้งใหญ่ นี่มันกลลวงแอนกัดฟันคุณตั้งใจจะจัดฉากใส่ร้ายฉัน ป้ารัตนาหัวเราะเบาๆงั้นเหรอ งั้นเธอก็ไปอธิบายกับตำรวจเอาเอง แอนรู้แล้วว่าเธอกำลังถูกบีบให้จนมุม เธอจะคืนเงินตอนนี้ ก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ในบัญชีของเธอแล้ว ถ้าเธอไปถอนออกตอนนี้มันจะยิ่งน่าสงสัย และที่สำคัญ เธอไม่มีหลักฐานไปสู้กับป้ารัตนาเลย เธอคิดว่าตัวเองเหนือกว่า แต่สุดท้าย เธออาจจะเป็นแค่เหยื่อที่หลงเข้าไปติดกับดัก แอนกำโทรศัพท์แน่นหัวใจเต้นแรง เธอต้องหาทางออกจากเกมนี้ให้ได้ แต่เธอจะทำยังไง ในเมื่อเธอเองก็ติดกับไปแล้ว แอนนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา เธอคิดว่าเธอเดินเกมได้สมบูรณ์แบบแล้ว แต่สุดท้ายเธอกลับเป็นฝ่ายติดกับของป้ารัตนาเสียเอง เงินห้าล้านในบัญชีเธอไม่ใช่ชัยชนะแต่เป็นบ่วงที่รัดคอเธอ ป้ารัตนานั่งไขว่ห้างมองเธอด้วยสายตาเหนือกว่า จะทำยังไงต่อดีละแอน แอนกำโทรศัพท์แน่นสมองหมุนเร็วจี เธอไม่มีทางคืนเงินได้เพราะทุกการเคลื่อนไหวจะเป็นหลักฐานมัดตัว เธอไม่มีหลักฐานไปเอาผิดป้ารัตนาเพราะป้ารัตนาเป็นฝ่ายเดินเกมก่อน เธอไม่มีแม้แต่คนที่เธอจะขอความช่วยเหลือได้ เอกนั่งมองเธอด้วยสายตาผิดหวัง คุณเจริญก็แค่พ่อแก่ที่เอาตัวไม่รอด เธอเหลือตัวคนเดียว และนี่คือจุดที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมาถึง แอนสูดหายใจลึกพยายามควบคุมสติ เธออาจเสียเปรียบแต่เธอยังไม่แพ้ เธอเงยหน้าขึ้นมองป้ารัตนายิ้มบางๆ คุณคงคิดว่าคุณชนะแล้วใช่ไหมคะ ป้ารัตนายกคิ้ว เธอมีทางเลือกอื่นเหรอ แอนหัวเราะเบาๆก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอเปิดข้อความแชทที่เธอเคยส่งให้กับผู้ชายอีกหลายคน คนที่เคยเปย์เธอคนที่เคยให้เงินเธอโดยไม่มีป้ารัตนารู้ เธออาจจะเสียเงินของคุณเจริญไป แต่เธอยังมีช่องทางอื่นที่ป้ารัตนาไม่รู้ เธอส่งข้อความหาหนึ่งในนั้นแล้วเงยหน้าขึ้นยิ้ม คุณรัตนา คุณอาจจะเก่งแต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่ถูกกำจัดง่ายๆ ป้ารัตนามองเธอนิ่งๆก่อนจะหัวเราะเบาๆ นั้นก็ลองดูสิแอน ว่าคราวนี้เธอจะรอดไปได้อีกนานแค่ไหน แอนยิ้มรับก่อนจะลุกขึ้นจากเก้าอี้ เธอรู้ว่าเธอแพ้เกมนี้ แต่เธอรู้ดีว่าเธอจะหาทางกลับมาได้อีก เพราะงูพิษตัวนี้ ไม่มีวันตายง่ายๆ จบบริบูรณ์